ฉลองเนาะค่ะ คืออันคำว่าฉลองนี่คือวันที่ 9 เว้าเรื่องหนังแล้วเนี่ย
ครับผม
ค่ะ พ่อหำเพิ่นมานะคะ ก็เลยเว้าเรื่องว่าฉลองหอปู่ชีปะขาว วันที่ 9 ธันวาค่ะ พ่อหำลาวเป็นเจ้าภาพหนังให้นะคะ วันที่ 9 มีหนังพร้อมเด้อค่ะ
อยู่หอปู่มีหนังพร้อม
แม่นค่ะ ครับ บอกข่าวดีไว้พร้อม ยามมื้อเว็นก็มีกลองยาว มีการละเล่นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ
ครับผม
มาร่วมเป็นงานไหว้ครู พอดียามคืนเพิ่นก็เลยเป็นเจ้าภาพหนัง พ่อหำเพิ่นมามื้อเช้านี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ ป๋าหำน้ำพองนะคะ เพิ่นมาบอกข่าวว่าสิเป็นอันเจ้าภาพให้ดอกว่าซั่น ปู่ก็เลยให้ค่าน้ำมันลาวไป 17 บาท
อ๋อ ครับ มื้อนี้
ค่ะ แม่ครู มื้อนี้ล่ะค่ะ ให้ค่าน้ำมันไป 17 บาท ค่ะ ก็มีเอฟซีร่วมบุญมาหลายคนคือเก่าเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภ ก็คือนางมาลัยอาลีเอื้อนะคะ ถวายปู่ 1,600 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 นะคะ เดี๋ยวหาเงินหน่อยให้ยิ้มก่อน ยิ้ม
ขอบคุณครับ
200 ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ผ่านมาทางช่องยิ้ม คุณมาลัยอาลีเอื้อนะคะ พร้อมกับนางสุพัฒน์นะคะ ทองปัญญาค่ะ ถวายปู่ 500 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 นะคะ ยิ้ม 200 น้องไอซ์ 2 นางน้อย 2 ก้านยาว 2
ครับ ค่ะ ก้านยาวยิ้มให้แล้ว
เดี๋ยวแลกเงินให้กันนะ แลกเงินก่อน ค่ะ ยิ้ม 200 นี่ของยิ้ม แล้วก็ของน้องไอซ์ ของไอซ์ก็ 2 นะคะ นาคน้อยกับก้านยาวค่ะ
ครับ
คนละ 2 เป็น 400 ให้ก้านยาวนำทอนมา 6
บ่ เอาให้เราโลดก็ได้
ให้ไป บ่ บ่ต้องให้ เรียกนี่ซั่น <laughs> แลกจานของแตงโมก็ได้ 7 8 9 10 อ่ะ วันนี้นาคน้อยกับก้านยาวเด้อ คนละ 200 ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะคะ นะคะ จาก อันนี้นางเขียนนะคะ นางเขียนดอนละพานะคะ ร่วมบุญมา แล้วก็แม่ครู 100 แตงโม 100 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ค่ะ ยิ้มกับแตงโมคนละ 100 แล้วก็นาคน้อยค่ะ สาธุค่ะเด้อ รวมใส่กันก็ได้ <coughs> อันนี้ก็นางพัชรี จันทศรีนะคะ ถวายปู่ 300 ยิ้ม 100 แม่ครู 100 นะคะ
ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุค่ะ ได้บุญนำกัน ได้บุญ ได้กุศล ได้โชค ได้ลาภ ได้โชค ได้หมานนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นางสาวเยาวลักษณ์ ขอบแก้ว สะสมสร้างเจดีย์กับองค์ปู่นะคะ 1,000 บาท แม่ครู 300 นาคน้อย 300 นะคะ สาธุนะคะ ของนาคน้อยสาม ค่ะ แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณเอฟซี สายบุญสู่ผู้สู่คน ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สาธุค่ะ
ครับผม
ค่ะ ด้วยบุญบารมีของปู่เฮานะคะ จั่งให้เฮ็ด ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญไปเรื่อยๆ นะคะ แม่ครูก็พิจารณาเบิ่งว่า อันใดก็สิได้ อันแม่ครูมีโชคมีลาภอีกนะคะ แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดศาสนุบลวรารามไปเพิ่มเติม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนหนทางนำ พร้อมกับหอฉันนะคะ ก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ เพราะว่ามันหลายอย่างสิเฮ็ดอยู่ก็ได้นะคะ ก็พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ
ครับผม
หาเทียบแม่ครูก็สิแบ่งปันไปทางวัดนั้นนำนะคะ คันไปวัดนั้นก็ต้องบ่เกินวันที่ 25 หรือ 27 นี่แหละค่ะ แต่ว่าวัดบ้านมืดของเฮาก็คือวันที่ 30 เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิมาร่วมบุญนำ ถือว่ามาแห่ต้นผ้าป่านะคะ ผ้าป่าร่วมบุญสร้างเจดีย์นะคะ มื้อนั้นก็ปู่เพิ่นก็สิลงคือเก่าแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็รอติดตาม เพราะว่าไปหอบุรีคือเก่า
ครับ
ค่ะ หาเพิ่นให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานบ่แน่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นร่วมบุญมานะคะ
ครับ ของจันทร์
นิมนต์ปู่บัด
ครับ
ว่าแต่หมุนมันเหีย ปู่ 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 เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง นิมนต์รับขันปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานมีสุข
มาอีกแล้วนะน้อย นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาว เลขที่ 99 เปิดด่วน ขณะนี้เลขที่ 99 เปิดด่วน ว่าซั่นเด้อ
ครับปู่
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 21
ครับ
มื้อนี้ 21 เด้อ
ครับปู่
ยังบ่ฮอด 22 เนาะ
ครับ
วันนี้คือวันที่ 21 มื้อเว้น 21 ฮอด 6 ทุ่ม เขาเรียกเอิ้นว่าวันที่ 21 คันเกิน 6 ทุ่มไปน่ะ 22 มาเปิดกันค่ะ วันนี้ลูกหลานได้ร่วมบุญมาเหมือนเดิม ใช้คุ้มข้างบุญ ข้างมหาเจดีย์หอฉันได้ถึงได้อย่างที่แม่ครูได้รับคำสั่งจากองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเรียกคือ 998 ให้ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกินร่วมทาน ลูกหลานสายบุญ ก็อยากกินอยากทานอยู่พอขออาหารกลางวอกกลางวันนำแบบว่ามีเงินมีคำพอได้หยอดนำแบบว่าซั่น เออ กับว่าเป็นหยังผู้ใดหูดีก็ได้ผู้ใดหูบ่ดีก็พลาดก็เริ่ม
ครับปู่
อันนี้มันแล้วแต่ดวงแต่ขึ้นค่าตาวาสนาไผมันแข่งกันบ่มือได้ การใช้ของข้างบุญนี่แหละเพิ่นว่าแบ่งกันบ่ได้หรือ ผู้ใดเฮ็ดจังไดได้จังซั่นเฮ็ดบาปได้บาปเฮ็ดบุญได้บุญเคยสะสมสร้างบุญมายังไงมันก็ได้ แต่เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาเพิ่งมาเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดแล้วคิดบ่คือคุกับมือได้เริ่ม
ครับปู่
หารังเทื่อมือแต่อยากได้ คนเฮากะ บ่ใจกว้างใจขวางกับมือ กูได้แล้วกูก็คือเฮ็ดคันบ่ได้กูก็ไม่ทำแต่บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่มองบ่เห็นตัว คือคักคือเพิ่นก็อยากร้องใจร้องภูมิเฮาคือกันว่าเฮาสิกล้าบ่ ยังไม่ได้แต่กินคายก่อน โดยเฉพาะผู้ใดกินข้ายก่อนอยู่
ครับปู่
กินข้ายก่อนจังได๋ผู้ละคน
ครับ
บนบานชั้นเก่าขั้นใดแล้วจังถึงมาปลูกค่ายว่าจะถึงแล้วอยู่
ครับ
ผู้ละคนใดแล้วก็บ่ปลูกเรื่อง
ครับปู่
เปลี่ยนใจ กาคือถวาย70 บาทเสียถวาย60 บาทจังคือไงเรื่อง
ครับ
มาเปิดการทำให้มือเสียพอ <laughs> กาคือให้พ่อ70เสียให้60นะเรื่อง
ครับปู่
นั่นน่ะมันเริ่มบ่ตรงเป้ามันเริ่มบ่ตรงปก
เลยบ่ได้ซ้ำแม่นบ่ปู่
บ่ได้แล้วมันบ่ตรงปกน่ะ พ่อสิเอา70เขาให้พ่อ60มันบ่ตรงปกมาเรื่อง
ครับ
เรื่องว่ามันตรงปกว่า
บ่ตรงครับปู่
คนเฮาเว้างั้นก็ต้องคือตามคำเว้าคำจาถ้าเกิดไม่เป็นไร แต่ถ้า ไม่พอเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยเรื่อง
ครับปู่
บางคนก็ บ่ทันได้โชคดอกอีพ่อเอาบนบานขันเก่าอีพ่อกินข้านไปก่อนขายของไปก่อนคือก็คือกับมือเรื่อง
ครับ
พูดกันค่ะพ่อประธานที่หลังก็ได้ คือแม่ครู่ขอพอหมู่บ้านนี่ล่ะ ขอแต่ว่าบ่ทันได้เด้อแต่ว่าให้ก่อนเลย
ครับปู่
คือว่าสปอร์ตแท้แม่ครู่อ่ะ สปอร์ตพ่อกับสปอร์ตคือกันพ่อก็ว่าก็คือแล้ว
ครับ
ให้ก็ให้ทางวัดว่าอารามมันล่ะพ่อว่าท่าน พ่อเพิ่นจะสอนทางบาดาลว่าท่านเริ่ม
ครับปู่
เพิ่นก็บ่มือก็คือทางไหนพ่อว่าถ้าขั้นบ่คอยทางวัดก็ได้น้ำก็บ่มือคือหดต้นไม้ว่าท่าน ขออีพ่อเด้อว่าท่าน ขอคาเด้อว่าท่าน พ่อก็เลยให้ไป16 บาทเริ่มเมื่อวาน
ครับ
มื้อนี้แม่ครู่ขออีกแล้วเริ่ม ฮู้จักบ่แม่ครู่ขอหยังเริ่ม
ขอหยังครับปู่
ขอค่าถมหิน
ขอค่าถมหิน
คือเอาหนังมาลงว่าซั่น
ครับ
ข้าราชการบ่มือมองตั้งหนังเนี่ยว่าชื่อเก่าว่าซั่นเริ่ม
บ่มีแล้วปู่
บ่มีเงินให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ถมให้เด้อคือดึงว่าซั่น พ่อก็เลยไปคำนวณเบิ่งเริ่ม มันก็บ่กว้างเท่าใดเลยสถานที่น่ะ
กว้างแล้วปู่2 ไร่พุ่นแหล้ว
บ่กว้างบ่กว้างจึงบ่กว้าง ของรายการก็บ่กว้าง
<laughs>
ประชาของใดหนึ่ง
ครับ
เนื้อที่กับบ่หลวงบ่ใหญ่
ครับ
ค่าชมดิ่งมาเที่ยวแค่นั้นก็รอกระเดีย ให้พ่อนี่เป็นผู้จ้างมันจังได้ถือแม่นบ่ลืม
ครับปู่
แม่ครูว่ามือนี่แหละคือจ่ายเงินเขาน่ะมือนี่แหละ จ่ายเขาไหนบอกพ่อ พ่อนี่เป็นแป้ง ถามโลดถามเสียผู้ตาย
แล้วเลข
เสียพูดตา
ปู่ตา
คักแน่เรื่อง
ครับ
ถามพ่อ มึงเป็นอะไรเว้ย
ครับ
พ่อจะจ่ายให้เอง
สาธุสาธุปู่
เท่าไหร่ เหมามาเลยของได้เท่าไหร่ พ่อก็ไปถามบอกมันขับรถหัวงงๆปากคือบานๆคือเรื่องมัน
ครับ ครับ
มันแต่ว่าพ่อคือเอาเขานี่โอ๊ยแค่เข้าจะมาว่า พ่อเถอะคือ ผมกับผมก็ผมก็เรียกแต่พอจะว่ากันคือเงินกูน้ำพอเนาะ
ครับปู่
พ่อให้ผมก็ได้ผมพ่อไม่ให้ผมก็ไม่ให้ผม
ครับ
เขาได้ถามว่าพ่อสิให้เขาได้ว่าข้าม ขั้นว่าเขาได้ลูกก็เฮ็ดได้คือเก่านั่นล่ะว่าฉันลูกก็ห้องผ่านไปคือดอกว่าแค่เรื่อง
ครับปู่
ก็คือกันหนาฟังแล้วแหมถึงว่าเอาพวกเอาเกินบ่มึงหูมือตาเว้ยแม่นบอก
ครับ
พ่อก็เรียกว่าพ่อคำนวณเร็วน่ะช่องไร ของน่ะ16 บาทเท่านั้นตัว
16 บาท
ประชาชนเห็น16 บาท
ปู่สิไปจ่ายเพิ่นยามใดล่ะปู่บัดนี้
ใจช่วงแรกผู้เดียว
ช่วงแลง
ถึงว่าใจหยังงานว่าท่านเดียวเนี่ยมึงเว้ยเป็นบ้า
<laughs>
ถือว่ากินข้าวก่อนว่ามันพอเนาะ ช่วงนี้ขั้นเขาให้กินข้าวก่อนมันบ่เร็ว
ครับปู่
มันว่าคือปูตากินข้าวกับปูตาให้ที่หลังนี่
ครับ
อันนี้พ่อคือเบิ่งงานเขาจะก่อนตรวจจ้า ว่ามันถึงเรียบร้อยพ่อก็จะจ่ายประมาณ ช่วงเร็วๆนะ
ครับปู่ครับช่วงเลิ
ช่วงบ่ายกับว่าเหมือนเดิม
กงานเนาะปู่เนาะ
ช่วงแรงประมาณ18 นาฬิกา19 นาฬิกานั่นแหละ
ครับปู่
พ่อดื้อแดดลมโล่งโจ๊กเขาบ้านเขาช่องนั่นตัว
ครับ
ประชา16 บาทคือกระคือเนาะ
ครับ
มันก็ไปเว่าอย่างนั้นก็ดอกก็จะไม่คู่เขาว่าเอาดอกหาเว่าแล้วพอ16 บาทนั่นน่ะมันไม่ใช่จ้างดอก16เขาจ้างก็ว่ามาเฮ็ด ลูกจ้างเขาจะว่า960คุณน่ะว่าทางวัดคู่ว่า
ครับ
แม่เลยแม่คู่ไปจ้างแพงเนาะ960พอจ้างได้16คือกันน่ะ
ปู่จ้างได้16
แม่คู่ไปจ้างได้960มาเรื่อง
ปู่จ้างได้ถือคักครับปู่
ได้คือรู้ แต่ว่าแม่คู่นี่คือเอาให้เขาถุงเท่าไหร่เรื่อง960มา
สูงบ่ปู่
ถุงที่พอว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็สมควรที่แหละที่มันกว้างๆพอเอาแสดงว่าพอเอาเปรียบเขา
ที่ ครับ
มันโง่ก็พอ พ่อให้16 มันเอาคืนมาเริ่ม
ครับปู่
16 มันเอาคืน แต่ว่าของแม่ครู 960 กับมันความแม่ครูแต่ว่าเนาะ เอามา มันก็เปิดก็แค่ไหนเริ่ม
ครับปู่
โอ้ แหวนบุ้งมาเริ่ม จังไงเนาะ ผู้ใดถือว่าเปลี่ยนแหวนให้มาเริ่ม เบี้ยวอีกแล้วเริ่ม
ครับปู่ เบี้ยวแล้วติปู่
เบี้ยวอีกแล้ว เบี้ยวอีกแล้วเริ่ม เออ มันหนักจักบาทอะ หนักข้างละ 50 สตางค์บ่ 50 บ่เริ่ม
ครับปู่
อู้ 50 มันบ่แม่นเด้อ เดี๋ยวเบิ่งวงนี้ครับ วงนี้ประมาณ 60 สตางค์เริ่ม
60 สตางค์บ่ปู่
เออ วงนี้ 60 ได้ 50 บ่แม่นดอก
50
มันหนักอยู่ดิ
ครับ
ค่า 50 มันคือเบาก็นี่ แสดงว่า 60 สตางค์เบี้ยวมาเริ่ม
ครับ
60 สตางค์เบี้ยวเนาะ
ครับปู่
อ้าว เอฟซีร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาทางเยี่ยมบ่เนี่ย
ครับ
เออ เอา ลงท้ายด้วย 690 กว่าเนี่ย ใครรู้ บ่ 096 เนาะ เออ มันบ่ลืม
ครับ
แน่นอนบ่ลืม
แน่นอนครับ
690 ของลืม
ครับ
แต่ว่าเมื่อคู่ให้ 960 โอ้ย จะมันแบบปวกเหมาะเนาะลืมเนาะ
ครับผม
อ้าว ลูกหลานที่ร่วมบุญมาขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยืม มือนางเคือน เออ ดอนรภา พร้อมกับนางมาลัย อาลือเอื้อ พร้อมกับสุพัฒน์ ทองปัญญา พร้อมกับนางพัชรี จันทศรี เออ ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคน มือโขกมือลาภ มือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เจริญเจริญ อันนี้บานเพื่อเวอร์มา ทางแตงโม แตงโม
ครับ
จาก เอฟซี จากขอนแก่น นางอัญชยา บัวดือ ร่วมบุญสร้างเจดีย์กับแม่ครู 10,000 บาท พร้อมกับให้ทิปนาคน้อย 200 บาท
ให้แล้วจ้ะปู่
ให้แล้วบอก
จ้ะว่าปู่
เด้อ มันจะมันพอหักของมันอยู่ คือนั่งหนักหน่อย แต่มั่วไป
เอาละจ้ะปู่
ว่าแล้ว เอาหมดเลยเรื่อง
จ้ะปู่
ฉลาดเนาะ เด็กน้อยเขาหมด
จ้ะปู่
เรื่อง
จ้ะปู่ยากปู่
เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาเริ่มฉลาด เริ่มฉลาด
ย่านปู่ยากจ้ะปู่
เริ่ม
ครับ
หมาหันมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อ อีนางอัญชนาเด้อ อัญชยา บัวดื้อ ร่วมทางเกดีย์รุ่น 19 ยอด 19 ยอดเนาะลูกเนาะ หัวถึงมานี่ก็ให้มันได้ทางอีกเด้อ รุ่น 19 19 เด้อลูกเด้อ
สาธุ
จะเริ่ม จะเริ่ม มันก็มือ 10 แล้วก็มันก็มือเก้า มันก็ดีละเริ่ม
ครับ
10 ก็ดี เก้าก็ดี คันว่ามือเลข10เลขเก้ามันดีบ่ดื้อ
ครับปู่
ทำบุญน่ะ อันนี้นาง ถูกกินดานายปรีชาศรีสะโคตรว่าซั่น ศรีสะโคตรให้ติ๊บปู่ตา ใช่ล่ะ ปู่ตาถูกทุกงวด แต่ลูกบ่ได้ <laughs> ไอ้ถูกทุกงวดนะเริ่ม
ครับ
เอาบ่ได้จักเทื่อ แต่ว่ารวมข้างคือเดี๋ยวมีพอคือเก่า ให้ข้างคือ 500 ให้ติ๊บปู่ตา 500 ไป <laughs> ก็มีคนกล้าให้ติ๊บพอ คือ 200 ให้แม่ครู แล้วก็ให้แม่ครู อีก 200 ให้แม่ครู แล้วอีกอย่าง 100 หนึ่งหมายความว่าจังได๋
เหลืออยู่ 200 ให้ติ๊บแม่ครูกับติ๊บแตงโมจ้ะปู่ แตงโมหักแล้ว
มาแล้ว หาอีกแล้ว ยืมกับพ่อพองง อันของพ่อคือว่าให้ 500
อยู่ในหั่นล่ะจ้ะปู่
มันคือบ่มี มันคือมีแต่ใบละ 100 มาให้ 500 ว่าซั่นยืม
ครับปู่
โอ้ บ่ได้แค่เขาร่วมกันว่ายืม
ครับ
จ้ะปู่
500 ว่าจื้อ
500 ถึงค่าทำบุญละปู่
บ่แม่น มึงก็หนู มันเขาว่าคนละอย่างนี่แหละเรื่อง
ครับ
จ้ะปู่
ร่วมทางกันดี 500 ให้ปู่ตา 500 เหมือน
จ้ะปู่
มันคนละอย่างนี่เรื่อง ถึงบอก
ครับ เอฟซีเพิ่นฝากทำบุญเท่าใด
ว่า 500 เหมือนเรื่อง
ครับ
ก็ให้ปู่ตา 500
ครับ
จ้ะปู่
คือมาป่นกันจังได๋ คือมาว่าพอกันเนี่ยหาเว้าได้เรื่อง แล้วโกงพ่อหลาย พ่อถือไปคือแหวน เขาจะควรจะหาว่าป้าจะเกิดเป็นปู่ตามาเขาก็เลยคือ อันนี้ใช้ข้างพอคือกันเนาะ เดี๋ยวพอจะควรว่าจะใช้แหวนคือ ไปคือแหวนไหมดอก เขาก็คือให้คือเอาก็ได้ ผู้ใดสิเอามารวมนำก็มาเด้อ คันบ่เอามาบ่ได้คือของ
โอ้
แล้วก็บ่ถือเลือกได้
อันนี้ล่ะปู่ตาสิได้ติ๊บ
ผู้นั้นคือพ่อ โอ้ย บ่มีจักบาทอยู่ คือบ่จะยึดโกงพวกเด้อ มาดู ของดู
ครับ
คู่รักเอาเหมือน
มันค่าเข้าพรรษาปู่เลยเปลี่ยน
ว้า ถูกหมดได้เลยเด้อ 500 คือปู่ตา ก็จะรู้ตัวตัวเองใช่เนาะ ผู้นั้นก็ถือมาตืมให้มันได้จักวงเนาะ ผู้ใดตืมกับผู้นั้นก็ถือเรื่องว่า คือมันโทษลูกหลานอยู่ ฮะ ใช้กุญแจไว้พร้อม บิดลูกมันไว้พร้อม ไม่พูดถึงจัก กุญแจเอาไว้ก็จะลืม
ครับปู่
กุญแจกับเขาชะนี้หมายตายบ่ว่า ก็เรื่องมันคือเขาชะนี้บ่ออกแล้วเรื่อง
ครับ
กุญแจ โอ้ กุญแจปู่ตาคือเป็นตาฮักพวก น้อยก็น้อยมาเรื่อง
ครับปู่
กุญแจเบอร์ 19
กุญแจเบอร์ 19
เครื่องมาคู่ใช่เนาะ
เปิดออกแล้วบ่ปู่
19 เครื่องมันนี่ละ ครับ จะเห็นเด้อมาคู่ จะจักเงินโทร
เสียงไว้กุญแจ ใต้กุญแจเบอร์ 17 ตัวปู่
เครื่องไว้ใกล้แล้วเนาะ
ครับ
ใครไว้เครื่องเขาถือว่าเครื่องจะเรื่องเขาก็ว่าบ้านแต่กูเรื่องก็บ่ฮู้จักอีหยัง คำว่าเคียงเขาเอาไฟใจ
ครับผม
เออขั้นเอาโชว์ไว้เขาบอกว่าเคียงได้เรื่อง
ครับปู
เขาว่าบ้านโชว์
ครับ
มันจะได้เด้อเอิญลูกเอิญร้านเอิญหมู่เอิญพวกมาแล้วลูกเด้อมือคมให้ติดพอมันจะได้หายด้วย แหวนกับแห้งแห้งพวกมือ ปีนี้คือได้ง่ายบ่เนาะ คือมือกูคือพ่อปูตาเนี่ยบ่เนาะ
ปู่จ๋า
ขางก็คือ
ปู่ตาได้ติปอีกแล้ว
คุณวราทิพย์ 1,000
ว้าย
ปู
โอ้ได้อีกแล้วคุณวรา คุณวราเอ้ยให้โชคให้หมานเด้อลูกให้พ่อได้แหวนเร็วๆ เออเอาไปค่าให้พ่อ 1,000 พ่อก็สิให้จัก 19 บาทคือดอกเนาะ
สาธุสาธุปู
ขั้นได้ 19 บาทก็ให้พ่ออีกก็เด้อมื้ออื่นโอ้ได้ 1,500 แล้ว โอ้ตายตายจะมาหมานกับผู้กันมือผู้โอนอยู่บ่เนาะ คันได้มื้อแลงก็สิไปซื้อมื้อแลงเด้อ
ครับปู
แต่ว่าฮดได้ 1,500 โอ้เยอะอีกเยอะเอื้อม
ครับปู
เออรอจักหน่อยนะเอื้อมเนาะ
ครับปู
เออถ้าเขาได้มื้อแลงถ้าเขาได้ 19 บาทนะเนาะ
ครับ
รออีกก็ได้ดอกแหวนมันบูมสิไปเปลี่ยนใหม่มัน
งวดวันที่ 1 อันท่านว่าคนเหมือนลูกหลานคนมีโชคเพิ่นก็สิซื้อให้ดอกปู
บ่
ครับ
ว่าพ่อบ่อยากรอแหมพ่ออยากได้เร็วๆ เอออยากพ่ออยากรอแหมเอื้อม
ครับ
เปลี่ยนมือระวงระวงไปกันเออนี่ก็สิได้วงละ 19 เนาะ
ครับปู
เออได้วงละ 19 เก่าเด้อคือนั่งกูว่าได้อย่าลืมเด้อช่วงเรื่องๆ บายๆนั่นละอันนี้เอฟคือผ่านมาทางผู้ใดอื่นนี่เออ มือหอยอีนั่งจ้อยกระดูกเล็กบ่นางนี่มวลดอนถือจ้อยกระดูกเล็กไม่ได้ยินชื่อนางเนาะมดแต่หูเมียโอ้มึงคนกับนางสาวอรุณโรจน์หน้าขึ้นหอยขังเข้าปืน
นางสาว
ผู้ชายพ่อสิเป็นผู้หญิงบ้านจะได้ผัวแล้วว่าท่านคือเรียกว่าถือไหมเริ่ม
ครับปู
คือเอาค่าดองว่าทำไม หอยขังเสียวค่าดอง เออว่ารู้เรื่องคิดไม่เปลี่ยนไม่เราเรื่องหอยขังก็ได้คือได้ค่าดองจักบาทว่าทันบาทเนาะเออ มือนางบุญคือวิจิตราทองคือนึกจาชิงโปเฟื่องฟ้าปือพรจุธารัตน์มือนางอุมาพรบุญภพชนระดาบ่ชนระดาอ่อนชนระดาอ่อนบ่ครับหนึ่งม้วนดอนคือนั่งก็กระดูกเล็กพร้อมกับหอยขังดังแม่เออใจหายไรเว้ยคือเรียกว่าถูกเจ้าค่าดอกแม่มันบอกว่าค่ะผู้ใดมาแกงถูกกับมาบอกเขาว่ากาดแกงเขาอยากฉันแข็งอยู่
ครับปู
อย่างกำเมืองก็ผู้ใดถือกาดแกงเนาะเออไม่ใช่เจ้าของก็คือไปแกงเขาหอยขังเอ้ยก็คือเขาว่าถือได้ค่าดองน่ะเมื่อเจ้าของถือได้ไปเสียค่าดองให้เขา ขั้นเสียตืมไข่รู้หอยครั้ง เออเอาไปเสียครับขั้นอยากได้ร้านมือนี่ไปเสียแค่16 บาทนั่นน่ะ16นั่นน่ะมึงกักว่า16นั่นน่ะ ไป อยากได้ผู้ใดก็ไปแจ้งเอา16นั่นน่ะ แจ้งช่วงไหนน่ะแล้วแต่มักตอนไหนน่ะนะจะมาขอ แต่พ่อแจ้งให้ถึงมากง่ามไหนก็คือให้แจ้งบ่ลืม
<laughs>
เจ้าของมักอีนั่งนี่ผู้งามงามคือไปแจ้งตอนไหนบอกเจ้าของพร้อมตอนไหนก็แจ้งตอนนั้นตัวมันบ่ลืม
ครับปู่
มาถามผู้บ่ดูนั่งเฮ็ดหยัง อันนี้นายชินโปตันเกิดวันที่เช้าพอชออีหยังพ่อชอว่ามือบ่พ่อชอสองศูนย์เกิดวันที่2 0พฤศจิกายนวนหลังอายุที่17ขอพ่อว่าเกิดนวลหลังได้พอว่าท่าน นางเช้านิตยาโพเงินร่วมข้างเกลือ360ขอค่าเครื่องบินกลับบ้านเนี่ยจ้าว่าท่าน ถึงเมื่อบ้านว่าถึงมาบ้านบอก ใครถึงมาบ้านค่าเครื่องบินถึงท่านวันที่เก่าว่าท่าน จองไว้เลยล่วงหน้าเลยก่อนวันที่หนึ่งเลย กองตั๋วเครื่องบินเขาขายลดราคาขายด่วนขายดับขายดี งวดนี้ค่าเครื่องทิป7 บาททิป7 บาทหรือทิป7 บาทเด้อ
สาธุสาธุปู่
เอาทำมันได้เด้อทิปเกตเด้อลูกเด้ออ่ะได้รู้หรอกว่าตกดอกเครื่องน่ะ